ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
อ่ะช่วงปิดท้ายกันหน่อยนะครับช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องราวของเชียร์ดาวรุ่งนะครับวันนี้เนี่ยก็มี
ค่ะ
นักจักรยานคนหนึ่งนักกีฬาจักรยานเป็นดาวรุ่งเลยที่น่าจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามฟอร์มเขากันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าครับ
เชียร์ดาวรุ่งวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับดาวรุ่งเมืองเหนือ ยุทธนา มะโน นักปั่นจักรยานเยาวชนทีมชาติไทย จากจังหวัดเชียงใหม่ ดีกรีรองแชมป์โลก กับผลงานล่าสุดเหรียญทองเยาวชนชาย Pursuit สาม กิโลเมตร และเหรียญเงินเยาวชนชาย Point Race สิบห้า กิโลเมตร ในการแข่งขันจักรยานประเภทลู่ รายการ เอ ซี ซี Track Asia Cup ที่ประเทศอินเดีย ด้วยพรสวรรค์ติดตัวและประสบการณ์จากการปั่นจักรยานเสือภูเขามาก่อน ทำให้เจ้าน็อตมีระบบหายใจและกล้ามเนื้อที่ดี บวกกับความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อม เป็นที่มาของตำแหน่งแชมป์และสถิติมากมาย ทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ ด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี เชื่อว่าเจ้าน็อตจะเป็นกำลังสำคัญในระยะยาวให้กับทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอน
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์